มาได้ไอ้เหี้ย magnet จริงด้วย โอ้ย อุ้ยโอ้โหสไลด์ไม่ได้จ้า โอ้ยเราจะสู้ไงดิ โอ้โห one hit dead ครับ โอ้โห โอ้โหเชี่ยหลบยากจัด โอ้ย100 ตัวก็ไม่พอเงี้ย